สุดยอดวงดนตรีนักร้องของเมืองไทยยักษ์ใหญ่ ดังลิเกเจ้าแสงสีเสียงราคา ใครอยากรู้นางนั้นแอบ ขอเชิญนั่ง รับชม
ทุกคนใครที่แบบมีสิวฝ้ากระกลางคืนอ่ะใช้บำรุงได้เลยนะ
เราไปยักษ์หญิงการแสดงโชว์ในชุด
เหมือนจะดันทำไมเนี่ย จะดันทำไมเนี่ย
ดึงครกดึงสาก เสียงปรบมือสักครั้งผู้ชมครับ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตต่อไปขอร้องจีหอยนะ คอนเสิร์ตต่อไปขอร้องจีหอยนะ ฮะ อะไรนะ ร้องก็ยิว เออขอร้องจีหอยนะ แต่เขาไม่ได้คอนเสิร์ตต่อไปขอร้องจีหอยนะที่เราใส่ไปนะร้องโอเดเลย เห็นพี่กระเด็ดปะ แล้วแต่เคยที่ไหน เห็นพี่กระเด็ดปะ ทำอะไรแต่เคยที่
อีกยี่สิบ
มึงเล่นลิเกเป็นที่อะไรหนาพวกมึงเนี่ย ตายเดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตาย
ทุกทีอ่ะ
เดี๋ยวก็ตาย
เออ
ถ้าถ้าเกิดเล่นไม่ได้เดี๋ยวเอาพี่น้ำมาเล่นแทนนะนั้นดังเลยนะคนเนี้ย
จำเป็นนะ
เมื่อยขาบ้างปวดท้องบ้าง
อยู่บ้านไม่ไหลทั้งวันไม่เป็นไรเลย
อยู่บ้านไร้ทั้งวันเลย อยู่บ้านเราไม่ปวดท้องอะนั่งไร้หมดอ่ะ รู้ไหมมันมีก็มี
สวัสดีค่ะทุกคนกดไปได้นะถ้าใครไม่ทันหนึ่งกระปุกหมดแล้วนะหนึ่งกระปุกหมดแล้วใครไม่ทันกดไม่ทันขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวจะเปิดให้อีกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกระปุก สุดท้าย เติ้ลมา พี่จะ
ฝากซื้อกันเร็วทุกคน
เร็วเติ้ลมาตอนนี้มาอยู่กับเติ้ลก่อนเดี๋ยวพี่จะใส่ชุด
ใช่ เล่นจะลำแล้ว
โอ้ยแม่งเลย ลิปเติ้ล
เสียงปรบมือให้กับศิลปินฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย
มาทุกคนเปิดเลยนะ
นี่คือโชว์ยืนครกดึง
มาอีกร้อยกระปุกสุดท้ายก่อนเราจะลงไลฟ์นะคะอีกสิบห้ นาทีสุดท้ายรีบกดไปอีกสิบห้านาทีสุดท้ายกดไปใครที่มี ใครที่มีปัญหาเรื่อง ผดผื่น สิวนะคะแล้วก็ พวก ฝ้ากระจุดด่างดำนะทุกคนใช้ตัวนี้ไปทาก่อนนอนในทุกๆคืนนะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่ทาบำรุงหน้านะคะแล้วใครที่แบบว่าคน คนที่ผิวที่แพ้ง่ายนะคะใช้อะไรก็แพ้แบบพวกสารเซโรนเตรอยนะใช้ตัวนี้ไปเป็นบำรุงหน้าตอนกลางคืนนะครับ ทาทุกคืนตัวนี้ไม่มีน้ำหอมนะทุกคนตัวนี้ไม่มีน้ำหอมนะ กระปุกหนึ่งใช้ได้นานนะคะตัวนี้จะไม่มีน้ำหอมนะจะเป็นกลิ่นแบบออร์แกนิกเลยนะคะแล้วก็ไม่มีน้ำหอมนะตัวนี้ จากกระปุกร้อยสองร้อยเก้าสิบเหลือกระปุกร้อยเก้าเก้าแล้วทุกคนรีบกดไปสิบห้านาทีสุดท้าย อาทิตย์นี้จะแวะไปคาเฟ่เหนือเน่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะใครที่ท้องอยู่ใช้ได้นะคะพี่คุณแม่ที่มีเบบีนะท้องอยู่ใช้ได้นะคะเพราะตัวนี้ไม่มีสารอันตรายนะคะ